เมื่อปัญหาโลกรวนกลายเป็นความท้าทายในการดำเนินธุรกิจ การปรับตัวใหม่ในการดำเนินธุรกิจเชิงฟื้นฟู จึงเป็นแนวทางใหม่ในการแก้ปัญหาเพื่อมุ่งสู่ความยั่งยืน นี่จึงกลายเป็นเวทีเสวนา Beyond Sustainability: How Regenerative Business Secures Our Future ภายในงาน GCNT Expo 2025 ที่ True Digital Park ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 กรกฎาคม โดยมีคุณสิริปกรณ์เชี่ยวสมุทรผู้อำนวยการองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน คุณฟุกุยะอิโนะผู้แทนสำนักงานระดับภูมิภาคของยูนิโดในประเทศไทย และคุณชยาธรฉันเรืองวนิชหุ้นส่วน PwC ประเทศไทย ร่วมพูดคุยในประเด็นดังกล่าว พร้อมแบ่งปันมุมมองและแนวทางการดำเนินธุรกิจในอนาคต
But also some industries are losing market or losing also it should give away to other industries.
แน่นอนในเรื่องของ climate change เนี่ยมีผลกระทบทันทีในเรื่องของธุรกิจนะครับไม่มากก็น้อยนะครับในแต่ละด้านของประเภทธุรกิจนะครับ
นะครับแน่นอนครับนโยบายเงินทุนมันต้องมีแต่ตัวน้องๆเองอ่ะมันจะมีผลมากในอนาคตน้องต้องเติบโตอย่างที่น้องๆที่อยู่ในห้องนี้มากกว่าครึ่งเนี่ยนะฮะเริ่มที่ตัวเราครับ
ดังนั้นหากได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ และภาคธุรกิจที่ร่วมมือกันอย่างจริงจัง เพื่อฟื้นฟูสิ่งที่เสียหายจากผลกระทบของภาวะโลกร้อน ก็จะช่วยส่งเสริมความยั่งยืนในระยะยาวได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ